สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ การแนะนำ ใต้น้ำอีกรอบนะครับผมเป็น เรียกว่าเป็น part 2ก็ได้นะครับสำหรับ บางคนที่เข้ามาถามนะครับผมว่า APDP คนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมีบางคอมเมนต์เนี่ยถามมานะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาลงคอมเมนต์หรือว่าผมมันไม่เห็นเองเพราะว่าผมไปตั้งค่าไปตั้งอะไรก็ ให้มันเป็นแบบ เห็นอิสระแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีนะครับผมก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลย งั้นมาทำคลิปนี้เลยแล้วกัน คนที่มาดูเขาจะได้รู้นะครับว่า APDP จะมาใต้น้ำเนี่ยคนเท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ APDP ที่แนะนำนะคือ อย่างต่ำสุดคือ269 3 322นะครับผม DP ก็ ถ้าให้ดีขึ้นหน่อยเนี่ยอาจจะ273นะครับผมแล้วก็329นะอันนี้คือค่อนข้างจะดีขึ้นมาหน่อยแล้วอยู่ในระดับกลางๆที่แบบ ฟาร์มคุ้มค่อนข้างจะชัวร์ละอันนี้ เพราะว่าบางตัวเนี่ยอาชีพบางตัวเนี่ยมัน269เนี่ยอาจจะยังฟาร์มใต้น้ำได้ไม่ดีพอนะครับอาจจะไปหลุมมันอาจจะดีกว่า อะไรอย่างนี้ แล้วก็ พวกอาชีพ meta ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ269เนี่ยจะค่อนข้างฟาร์มที่นี่กันได้แบบสบายชิวๆแล้วนะครับ ชุดเดียวมอนไตอะไรเงี้ย ก็ ที่นี่นะครับ rare drop ของที่นี่เนี่ยมัน มีเด่นๆเลยก็คือ แหวนทุนกาดนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนแดงเนาะแล้วก็อีกชิ้นก็จะเป็นบทเพลงซีคิดนะครับผมบทเพลงซีคิดก็คือเอาไว้ไปทำ ของม้าของทองนะครับผมจะให้พูดก็เหมือนของม้าบอสนั่นแหละครับพวกคอดันโลอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีไอเทมลับนะครับจะเป็นชิ้นส่วน แหวนการค้าเนาะเป็น1ใน5ชิ้นของแหวนการค้าซึ่งเอาจริงผมฟาร์มมา30กว่าชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ drop เลยนะเนี่ย <laughs> ไม่มีวี่แววจะ drop เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการ ใส่ gem ที่จะมาฟาร์มที่นี่นะครับผมสำหรับ ที่นี่นะ ผมค่อนข้างจะแนะนำให้ใส่ gem กันล้มมานะสำหรับคนที่ DP 329 ลงมานะผมค่อนข้างจะแนะนำเลยให้ใส่ gem กันล้มมานะครับคือ gem เด็ดเดี่ยวนะครับผมจะเป็น gem กันล้ม 25% ใส่2อันตรงรองเท้านะครับผมแล้วก็ ตรงหมวกจะเป็น gem ข่มขู่นะครับผม ใส่2อันแต่ถ้า คนมี หัวใจคารันด้าหรือกามอนนะครับผม ก็ใส่แค่อันเดียวพอแล้วก็ ไปเอาหุม กับตรงกามอสเนี่ยใส่ตรงหมวกกับหมวกอย่างละชิ้นก็ได้นะครับผมมันจะได้แบบได้ เลือดได้ลดความเสียหายอะไรไปด้วยนะครับจะได้ฟาร์มดีขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ได้กันล้มไปด้วย ก็ gem หลักๆที่ควรจะใส่นะครับประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ ส่วน บางคนก็ถามนะครับว่าผมมาใส่ gem อะไร อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตอนเนี้ยผมเพิ่งเปลี่ยน gem เลยนะคือล่าสุดเนี่ย อาวุธหลักนะผมจะใส่เป็น gem สมบูรณ์นะครับก็คือ บวกพลังโจมตีบวก5นะครับผมแล้วก็ อาวุธรองนะครับผมใส่เป็นชั่วร้ายที่จริงอ่ะ ชั่วร้ายต้องใส่2อันนะครับผมก็จะใส่แต่ว่าผมยังมีความกลัวป่าไม้ไม่ได้ก็เลย เอา gem critical 10% มาใส่ แค่ขัดไปก่อนนะครับผมหรือถ้าใครอยากได้เลือดก็ไปใส่เป็น gem ทรยศก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันแต่ว่า มันค่อนข้างจะต้องพีรอสักหน่อยนะครับชุดตรงชุดนะครับผมจะเป็น gem เขี้ยวสีเลือดเกาะนะครับผมจะใส่เป็นลดความเสียหายทั้งหมดบวก7นะครับผมใส่2อันนะครับแล้วก็ได้ต้านทานมาอีก 2% ก็รวมกันเป็น 4% นะครับผม แล้วก็ไปตรงถุงมือนะครับ ถุงมือเนี่ยไอ้เขี้ยวสีเลือดกล้าหาญเนี่ยที่จริงถ้าคนที่ ใส่ดวงดาวนะครับผมแนะนำให้ใส่2อันนะครับแต่ที่ผมใส่ไวเปอร์มาเนี่ยเพราะว่า โอฟินที่ผมใช้เนี่ย มันใส่แล้วมันความเร็วโจมตีหายไป1นะครับผมเลยจำเป็นต้อง ไปใส่ไวเปอร์ตัวแทนนะครับผมอันนี้ ส่วน ต่อมาจะเป็นมาคาโร่นะครับผม มาคาโร่ จะเป็นตรง รองเท้าแล้วก็หมวกนะครับผม4ชิ้นนะครับ มาคาโร่เนี่ยจะทำให้แบบ ตีมอนค่อนข้างจะแรงนะครับเพราะว่าบวกพลังโจมตีมาเยอะนะ แต่ ก็อย่างที่บอกถ้าสมมติคนที่ DP ต่ำกว่า329 ลงมาเนี่ย ค่อนข้างจะแนะนำให้ใส่ gem กันล้มดีกว่าครับเพราะว่า ล้มแล้วมันโอกาสเสี่ยงตายเยอะนะครับสำหรับ ผมมัน341แล้วมันก็เลยแบบค่อนข้างจะ safe แบบล้มก็ ไม่ค่อยตายนะถ้าจะตายก็คือต้องล้มประมาณ2รอบแล้วโดนมอนลุมจริงๆถึงจะตายนะครับ ในส่วนสุดท้ายสำหรับคนที่ใส่ gem แบบนี้นะครับจะต้อง จำเป็นต้องใส่อันนี้เลยก็คือ gem ตรงชุดแฟร์นะครับผมก็คือการใช้เล็บเท้าผู้ดำนะครับผมในการเจาะนะครับ ก็คือ มันจะเป็น gem ที่หลอมจากชุดแฟร์คราฟนะผมชุดแฟร์นั้นอ่ะมันจะบอกว่าบวกความเร็วเคลื่อนไหวนะครับผมแล้วเราก็ไปหลอมนะมันก็จะได้ gem ว่องไวมานะครับผมก็เอามาใส่กับชุดนะครับมันก็จะได้ความเร็ว เคลื่อนที่อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนไหวอัตรา critical พวกเนี้ยมันก็จะเต็มนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วส่วนรายได้ของใต้น้ำนะครับผมถามว่ามันคุ้มค่าไหม ต้องบอกเลยว่า ถ้าเทียบกันอาร์คมานฮิตเตีย ใต้น้ำดวงดาวสี่ที่ที่จะเป็นที่ฮิตของเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีฮาดงนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมอะไม่ค่อยแชร์ใต้น้ำเลยเพราะว่า คาพามัน drop น้อยนะครับตอนนั้นยังไม่มีคาพาเข้ามามัน drop น้อยมากๆชั่วโมงหนึ่ง drop เม็ด2เม็ดหรือไม่ drop เลยก็มีนะครับ มันค่อนข้างจะเกลือมากถ้าสมมติขยะไม่ถึง 5,000 นะครับผมเลยไม่มาฟาร์มนะเมื่อก่อน ผมเลยไปฟาร์มแค่ดวงดาวอาร์มาฮิเตียนะครับ3ที่นะเมื่อก่อน เพราะมันรวยกว่าแต่ตอนนี้ครับมันก็ปรับใหม่ อาร์คมาคิเตียในตอนเนี้ยคือรวยมากนะครับ คือมัน drop ทั้งคาพา drop ทั้งดิสโก้นะครับ ยิ่งมีคูณ drop 50% เงี้ย แม่ง drop เยอะมาก คือ ผมจำได้เลยว่า ผมเปิด drop ทองฟาร์มอาร์คมาเนี่ย ผมได้ขยะประมาณ 14,000 บวก แล้วก็ ดิสเนี่ย drop 25 ใบคาพา30 เม็ดกว่านะครับ drop ต่างหูทีก็รวยเลยอะไรเงี้ย มันรวยมากครับ ถ้าเปิด drop ชั่วโมงละ 200-300 M บวกเลยนะครับ ถ้า drop ทองนะ หมายถึง drop ทอง ถ้า drop ฟ้าก็ประมาณ 200 M อะไรเงี้ย ส่วนด้านที่เจก็พอๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันมาก พอดวงดาวมีคาพา drop ดีขึ้นนะครับ ก็ เรียกว่าไงดวงดาวมันไม่ใช่สถานที่ที่เน้นขยะอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสถานที่ ถ้าหูไม่ drop มันก็เกลือนะยังไงก็เกลือ คือผมไม่ได้ไปนานมากเลยนะ พูดถึงดวงดาวเนี่ย เพราะว่า มันไม่ค่อย drop อ่ะ ผมไปแล้วมัน drop แบบ เดือนละครั้งให้เดือนละครั้งเลยมั้งที่ผมไปเนี่ยแบบ ผมต้องไปฟาร์มแบบทุ่มทั้งวันนะมันถึงจะ drop ให้อะไรเงี้ย บางทีเคยฟาร์ม5ชั่วโมงก็ไม่ drop นะครับ แต่ก่อนเนี่ย ที่ดวงดาวแต่มันมีคาพามาให้ก็จะทำให้ไม่เกลือมากก็ ชั่วโมงหนึ่งอาจจะ 100M อะไรเงี้ยแบบฟาร์มขยะได้ประมาณ 4,600 บวกถึง 5,000 กว่าอะไรเงี้ยก็ คาพาอีก10 เม็ดอย่างมาก คืออาร์มานเอ้ย ดวงดาวเนี่ยคือขยะ คาพาเนี่ยจะไม่มีทางเกิน 20 เม็ดเนี่ยที่ผมมั่นใจนะ คืออย่างมากเนี่ยผมเคยได้เนี่ย14 เม็ด drop 50% ด้วย แบบคูณ drop 50% แบบนี้แหละรอบที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แค่นี้ มันที่ใต้น้ำนะครับ คือ ใต้น้ำเนี่ยมันมีดีตรงที่ว่า ขยะราคา 18,000 นะครับผมขยะแพง แล้วก็ มีน้ำทิพย์ นะครับผมที่เอาไว้ craft ยาบ้าคลั่งได้นะครับผมแล้วก็คาพาเนี่ย drop ค่อนข้างจะดีนะครับผม 10 เม็ดบวกแน่ๆตอนยังไม่มีคูณ drop นะ ไม่มีคูณ drop 50% มา แต่ถ้ามีคูณ drop มาก็ ค่อนข้างจะ 20 เม็ดบวกถึง 30 เม็ดนะครับผม แล้วก็ gem ของที่นี่นะครับผม มันจะมีอยู่แบบ4แบบเนาะ แล้ว gem ที่นี่ drop ดีมากนะครับ ยิ่งคูณ 50 เนี่ย drop โหดมาก drop เยอะจริง แล้วราคา gem ตอนนี้คือราคามันขึ้นนะครับ เพราะว่า คนเอาไปทำ quest ทำประดับ V กันเยอะนะครับ ก็เลยจะราคาอยู่ที่ 5 ล้านถึง 6 ล้านเนาะแต่ขาย 6 ล้านก็ออกนะครับ ก็ รวมๆชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมฟาร์มเนี่ยคือผมได้ขยะประมาณ 4,800 ถึง 4,900 มากสุดนะไม่ถึง 5,000 นะครับสำหรับ AP ประมาณนี้ผมฟาร์มสุดๆละได้แค่ 4,900 แต่ปกติจะประมาณ 4,700 ถึง 4,800 นะครับ ก็ขยะ 4,800 นะครับผมมันจะอยู่ที่ 86M นะครับ บวกกับ ขยะเสริมของมันจะมีได้จากเสานะครับผมก็คือจะเป็น ขยะ 10,000 นะครับผมก็จะได้รวม เฉลี่ยมันจะได้ประมาณ 2M นะครับ 2.3M ประมาณนี้ก็ ชั่วโมงหนึ่งแค่ขยะเนี่ย 88M นะครับผม drop ฟ้าเนาะ ผมได้ประมาณนี้ถ้าน้อยลงมาหน่อยก็อาจจะ 80M ต้นๆนะครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ ในส่วนของยาบ้าคลั่งเนี่ยมันราคา drop เนาะตอนนี้มันน่าจะเหลือประมาณ 1.9 ล้าน 1.8 ล้านประมาณนี้ หักภาษีหัก งบที่ทำก็น่าจะได้กำไรประมาณ 1M ถึงประมาณ 900,000 ถึง 1M หรืออาจจะ 800,000 ประมาณนี้ต่อขวด กำไรที่เราจะทำเอาไปขายเนาะชั่วโมงหนึ่งผมได้ก็ประมาณ ถ้าตีไปก็เหมือนชั่วโมงละ20ขวดเอามาคูณกันก็ ชั่วโมงละ 20M อะไรเงี้ยคาพาร์ทอีก เม็ดละ2 ล้าน 7 2 ล้าน 8นะครับได้10กว่าเม็ดอะไรเงี้ย ก็20 40M อะไรเงี้ยแล้วก็ gem อีก14กว่าเม็ดนะครับคูณ6ล้านไปก็70กว่า M 80กว่า M ละ มันก็เฉลี่ยมันได้ประมาณ 150M บวกแน่ๆนะครับต่อชั่วโมงที่ผมฟาร์มใต้น้ำเนาะ แล้วก็ ชิ้นส่วนแดงเนี่ยคือ drop ดีมากนะครับแล้วก็ผงวิญญาณเนี่ยค่อนข้าง drop เยอะ คือผมฟาร์มมา16ชั่วโมงผมได้ผงวิญญาณมา700กว่าอันแล้วก็ใต้น้ำเนี่ยมันมีดีตรงที่ว่า มันมี quest กับ NPC นะครับผมที่จะรับเป็น quest รายวันนะครับจะได้วันละ50ผงวิญญาณมันจะรับได้ครั้งแรกมันจะรับได้2 quest นะครับผมแล้วก็ไปทำให้ไฟฟ้ามาสักชั่วโมงหนึ่งให้เสร็จแล้วก็มาส่ง quest ต่อไปมันก็จะเปิดมาให้รับส่งต่อเราก็ไปทำแล้วก็ส่งมันก็ได้วันละ50อันวันละ50อันอะไรเงี้ยมันก็เยอะนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนแดงของที่นี่ค่อนข้างจะ drop ดีกว่า ในหลุมนะครับผมเพราะว่าที่นี่มันก็ค่อนข้างจะหวัง rare drop หน่อยเพราะว่าถ้าไม่ drop เนี่ยมันก็แห้งกว่าหลุมพอสมควรนะถ้าเทียบกันในตอนนี้ เพราะว่า หลุมมันจะค่อนข้างจะเสี่ยงตรงที่ว่ามันมีดิสกับคาพานเนาะครับ กับคาพานนะครับแล้วก็ ขยะอยู่ในราคาดีเพราะว่าอาร์คมาเนี่ยในตอนนี้ผมฟาร์ม drop ฟ้าเนี่ยผมได้ 10,000 นะครับก็แค่ขยะก็ 75M แล้ว ดิสโก้คาพาอะไรอีกก็น่าจะเยอะเลยแถมที่นั่นมี gem drop บ้างอะไรเงี้ยเป็นปะปลาย แต่ที่นี่ชิ้น มันถ้าเฉลี่ยกันผมเคยลองเปรียบเทียบกันนะครับคืออาร์มานกับ ที่นี่กับ ใต้น้ำแล้วก็ดวงดาว10ชั่วโมงเนี่ยที่ไหนมันโอเคกว่ากันนะผมลองไปฟาร์มมาแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อะไรนะแต่มันเป็น นานมาแล้วอ่ะ ก็คือ ผมมองว่าใต้น้ำคุ้มสุดนะเพราะว่าชิ้นส่วนแดงของที่เนี่ยกับแหวนอะค่อนข้างจะ drop ดีกว่านะครับผมและ drop ที่นี่ drop ดีกว่าเยอะเลยเพราะว่าผมฟาร์มเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย มัน drop แทบจะเกือบทุกชั่วโมงเลยนะคือผมฟาร์มมา15-16 ชั่วโมงเนี่ยแหละผมได้ ชิ้นส่วนแดงมา10อัน ไอ้ชิ้นส่วนแดง7อันนะครับผมแล้วก็ แหวนทุนการ์ดอีก3อันนะครับผมก็เป็น10วงนะครับ ในขณะที่อัพมานะครับผม10ชั่วโมงอ่ะมันไม่ drop ของว้างให้ผมเลยนะครับมันเคยมาแล้วนะครับผมเคยฟาร์มอาร์คมานะครับผมอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันไม่ drop ให้ผมเลยก็มีนะครับผมก็เลยแบบค่อนข้างจะซึม ไม่รู้ว่าผมมีดวงกับใต้น้ำด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ผมรู้สึกว่าชิ้นส่วนแดงมัน drop ดีกว่าในหลุมสำหรับผม เพราะว่ากิตเตียนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมเลยไม่ค่อยไป ส่วนดวงดาวก็ผมฟาร์ม10ชั่วโมงผมได้กัดก่อนประมาณ3อันนะครับผมแล้วก็ ถ้าเอาไปลงบ่อนก็น่าจะรวยแหละแต่มันไม่ติดในประเด็นอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลงดาวเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยหวังกับ เรื่องขยะเท่าไหร่ครับมันต้องหวังกับกัดก่อน drop มันก็เลยแบบทำให้เปื่อยค่อนข้างจะเปื่อยในการฟาร์มนะครับผม ฟาร์มแค่ครึ่งชั่วโมงผมก็เบื่อแล้วผมก็ต้องออกหลุมเลยผมวิ่งออกหลุมเลยอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปรียบเทียบนะครับผมว่าใต้น้ำมันคุ้มไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้คุ้มที่สุดมันไม่ได้รวยที่สุดหรอกครับมันก็อยู่ในระดับ กลางๆแบบว่า กลางไปดีประมาณนี้แต่ไม่ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย ถ้าเทียบกันก็ถ้าเอาเรื่องความสบายผมก็เชียร์ไปหลุมดีกว่านะแต่ถ้าใครเบื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศเข้ามาใต้น้ำนะครับผม มันก็ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ผมว่ามันก็ฟาร์มสนุกดีนะ แล้วก็นะครับ อันนี้แถมให้สำหรับ คนที่เล่นนินจาอาเวนะเผื่อใครเพิ่งมาเล่นนะฮะแล้วก็แบบอยากมาฟาร์มใต้น้ำนะครับผมแนะนำให้ เอา skill เบนเนี่ยเป็นอสรพิษจู่โจมนะครับผม skill เบนมันจะเป็นการ์ดด้านหน้านะครับมอนที่เนี่ยต้องระวัง2ตัวหลักๆเลยคือ ปูกับกุ้งนะครับ2ตัวนี้แม่งน่ากลัวมากถ้าคนไม่ใส่ gem กันล้มเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่า gem กันล้มแม่งมีแบบมันมี gem กันล้มแบบเนี้ย แล้วผมมาครั้งแรก อเวก แล้วแบบยังเป็นอเวกสมัยที่มันยังแบบ ถ้าคนเคยเล่นนะอเวกมันจะไม่เร็วเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับผมมันจะเป็นอเวกแบบ ช้าๆเลย skill เบาๆแบบ มันสู้สืบทอดไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะผมเอาอเวกนั่นแหละมาแล้วก็แบบ skill เบนก็ไม่มีอะไรเงี้ย พอเอามาก็คือแบบตายยับครับ DP 322รองเท้ามาคานด้วยผม ตายแบบ gem แตกเละเลยตอนนั้น EP 273แบบฟาร์มไม่ได้อะ <laughs> ผมฟาร์มตอนนั้นคือแบบโอ้โหซึมเลยอะ แบบ มันฟาร์มยากจริงครับใต้น้ำถ้าแบบคนมาแรกๆผมแนะนำว่าให้เอา skill เบนเป็นข้อไอ อสอพี่จู่โจมนะครับเป็นการกาดหน้ามอนแล้วก็ไอ2ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ มันทำ CC สลบนะครับผมก็ค่อนข้างจะอันตรายเลย พยายามอย่าชนมอนในพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่ gem กันล้มนะครับผมแต่ถ้าคนมี gem กันล้มกัน 100% เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเลยครับแบบชนไปเลยไม่ต้องสนใจระวังแค่ damage มอนที่โจมตีเรามาก็พอนะครับแต่ถ้าคนไม่ได้ใส่ก็อาจจะต้องโฟกัส ไอ้ปูเป็นตัวหลักเลยนะครับเพราะว่าตัวกุ้งอ่ะมันไม่ค่อยเยอะนะครับในหลุมแต่ปูจะค่อนข้างมีทุกกองนะครับก็ต้องระวังไอ้ตัวเนี้ย พอเราล้มเนี่ย ไอ้ตัวเล็กมันก็จะคอยตีเราต่อแล้วก็ถ้าในจังหวะนั้นมีตัวกุ้งมาหมุนซ้ำเราอีกอะยังไงก็ตายครับถ้า DB แค่322 329นะสำหรับตัวบางๆเลย นะครับก็ ต้องระวังนิดนึงแล้วยิ่งตัวอาชีพใหม่ๆเนี่ย ดูดเลือดมันน้อยนะครับก็ต้องระวังอีกอันนี้ เพราะว่าอาชีพเก่าอาจจะมีเรื่องดูดเลือดเนาะแต่อาชีพใหม่ๆดูดเลือดจะค่อนข้างเบานะครับ ก็อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนใครที่มาฟาร์มใต้น้ำ ถ้ารู้สึกว่ามันฟาร์มไม่สบายก็ผมแนะนำว่ากลับไปฟาร์ม หลุม กับลงดาวดีกว่านะครับผมสองสามที่เนี้ย มันโอเคกว่านะครับสำหรับแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยมันเบื่อมาฟาร์มที่นี่ได้นะเพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างหาดุมง่ายด้วยครับเพราะว่าที่จริงอ่ะผมอยากไปฟาร์มหาดุมอยู่นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยไปนะครับเพราะว่าที่ผมฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ยก็คือ ผมฟาร์มเพื่อหาไอชิ้นส่วนอย่างละ100ชิ้นนะเพื่อเอามาทำเป็น op ชุดดวงดาวนะครับที่ผมไปทนฟาร์มมาเนี่ย แต่มันเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันฟาร์มแล้วมันแบบ มันคุ้มอยู่หรอกแต่ว่ามันใช้พลังงานเยอะนะครับผมเลยแบบเลือกมาฟาร์มใต้น้ำดีกว่าเพราะว่า ใต้น้ำมัน ไม่ได้เหนื่อยเท่านะครับฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มชิวๆไปมันก็ drop บางทีก็ไม่ drop ก็มีนะครับ4ชั่วโมงก็ไม่ drop เหมือนกันแล้วมา drop ชั่วโมงที่5อะไรเงี้ย drop ให้อัน2อันอะไรเงี้ยผมก็โอเค ฟาร์มมันก็ drop เรื่อยๆนะครับอย่าไปซีเรียสกับ rare drop มากนะครับ เราเน้นทำขยะให้มันเยอะดีกว่าแต่ก็หวังนิดๆก็ดีนะครับถ้ามันไม่ drop เลยอาจจะไม่ใช่ที่ของเราอะไรเงี้ยก็ ประมาณนี้สำหรับ การแนะนำนะครับมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะผมว่า ก็เผื่อใครสงสัยนะครับที่แบบอยากมาลงอะไรเงี้ยผมก็ ทำข้อมูลไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม